กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช. สานต่อความร่วมมือด้านการสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์ไทยลาว ผนึก 3 หน่วยงานพันธมิตรได้แก่ สวทช. สสวท. และ สสส. จัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ไทย สปป.ลาว อย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่อง เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งรวบรวมทั้งนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากไทยไปจัดแสดงในช่วงวันเด็กแห่งชาติลาวด้วย ทั้งนี้เพื่อหวังเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านวิทยาศาสตร์ให้แก่เยาวชนอาเซียน ระหว่างวันที่ 1-3 มิถุนายน 2559 โดยจัดขึ้น ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว นำทัพโดย ดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รองศาสตราจารย์ ดร.วีระพงษ์ แพสุวรรณ ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยศาสตราจารย์ ดร.บ่อเวียงคำ วงดาลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่ง สปป.ลาว ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วย สำหรับนิทรรศการและกิจกรรมที่จัดแสดงนั้น โดยในส่วนของ อพวช. ได้นำ 2 นิทรรศการใหม่ได้แก่ นิทรรศการ Win in Case ซึ่งเป็นนิทรรศการแบบ Hand on มาให้ผู้ชมได้เรียนรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ในเรื่องกลศาสตร์ แม่เหล็กไฟฟ้า ปฏิกิริยาตอบสนองและการมองเห็น ทั้งคณิตศาสตร์ แสง สี และเสียง โดยการเล่นและทดลองจากชิ้นงานจำนวนกว่า 60 ชิ้น และนิทรรศการ Enjoy Science Careers สนุกกับอาชีพวิทย์ นิทรรศการที่ตอบโจทย์การเรียนรู้ด้าน STEM ศึกษา หรือ STEM Education โดยนำอาชีพที่น่าสนใจทั้ง 10 อาชีพ ที่มี STEM ประกอบด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ อาทิ นักธรณีวิทยาปิโตรเลียม นักคิดค้นยา วิศวกรชีวการแพทย์ และนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มาให้เยาวชนได้เรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทางสู่อาชีพเหล่านั้นด้วย ขณะเดียวกัน อพวช ยังได้นำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ต่างๆ เช่น การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ห้องแล็บเคลื่อนที่ และท้องฟ้าจำลอง ไปจัดแสดงเพื่อให้เยาวชนเห็นว่า วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกสนานและใกล้ตัว เรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งช่วงเวลาที่นำคาราวานวิทยาศาสตร์ไปจัดแสดงยังตรงกับวันเด็กแห่งชาติลาวอีกด้วย ซึ่งจะสามารถเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มาเรียนรู้และสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ และนอกจากนี้ กิจกรรมต่างๆ ในคาราวานวิทยาศาสตร์แล้ว อพวช ยังถือโอกาสนี้ จัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ How to Develop Science Museum หรือวิธีการพัฒนาพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ให้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สปป.ลาวอีกด้วย เพื่อให้ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดทำแผนแม่บท การสำรวจกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย รวมถึงการกำหนดเนื้อหาสาระที่จะจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปจัดสร้างพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งแรกของลาวอีกด้วย